วันก่อนดูคลิปของน้องมะลิหรือน้องกระถินเนี่ยแหละ ขอโทษนะจำไม่ได้ว่าคนไหนอะพูดเหนือน่ารักมาก น้องเขารีวิวว่ามันมีขนมหนึ่งอะอร่อยมากก็คือครีมโอนะคะ แต่ที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นค่ะทุกคน มันมีคนในคอมเมนต์และเขียนว่าเอาไปแช่ช่องฟิตแล้วอร่อย แล้วก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ว่าเออจริงใช่ใช่อย่างเงี้ย เขาทำอย่างนั้นกันเหรอเฟิร์นก็เลยลองซื้อมา แล้วก็แช่ช่องฟิตนะคะ ชุง อันนี้แบบไม่แช่ช่องฟิตนะคะ มันก็เป็นแบบขนมปังบิสกิตข้างบนมีไส้ช็อกโกแลตแล้วก็คาราเมล ไม่แช่ก็อร่อยนะ ทีนี้เรามาดูแบบแช่บ้างค่ะทุกคนแล้วแช่ช่องฟิตมาตั้งแต่เมื่อวาน อืมมันจะมีความแบบกรุบกรอบมากขึ้น ถามว่าอร่อยไหมเฟิร์นว่าความอร่อยมันเท่ากันนะ แต่ว่าความฟินในการกัดอะมันต่างกัน เออ ก็แอบชอบแบบแช่แข็งอยู่นะ แปลกดี แต่ว่าปกติคนเขาทำกันอยู่แล้ว ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะ ถ้าเกิดว่าใครมีทริคการกินขนมอะไรอีกเฟิร์นอยากลอง